สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวเรียวและผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังจะมาพูดถึงการสร้างรายได้จาก Facebook อยู่นะคะ การสร้างรายได้จาก Facebook อ่าสำหรับ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ มีความเสี่ยงมากนะคะสำหรับการโดนปิดการสร้างรายได้นะคะสำหรับคนที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ก็มีเพื่อนหลายๆคนนะคะที่รู้จักกันแล้วก็ผู้ติดตามด้วยนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ ที่รู้จักกันโดนปิดการสร้างรายได้ไปแล้วหลายคนนะคะ เพราะว่า เฟซของเราเฟซส่วนตัวของเรานะคะ มีการเล่นมานานแล้วสิบกว่าปีแล้วนะคะ และมีการแชร์เพลงนะคะ เพลงลิขสิทธิ์เพลงที่เราชอบแล้วก็แชร์อะไรต่างๆที่ที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเกี่ยวกับตลกตลกเขาก็มีลิขสิทธิ์ของเขานะคะ เกี่ยวกับช่องตลกต่างๆ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แล้วก็อีกมากมายนะคะ ที่เราไม่รู้เนาะก็โดนปิดการสร้างรายได้ ทีนี้การปิดการสร้างรายได้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าโทษนั้นจะรุนแรงแค่ไหน จะมีเจ็ดวัน สิบสี่วัน ยี่สิบสองวัน สามสิบวัน แล้วก็เก้าสิบวันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าการที่เราโดนปิดการสร้างรายได้ สมมุติว่า เก้าสิบวันนะคะ เก้าสิบวันเนี่ย นานมากพอเลยนะคะ มากพอที่เราจะไปเปิดเพจใหม่ หรือ ไป เปิดเฟซใหม่นะคะ เพื่อสร้างรายได้จากคลิปเรียว อันนั้นเราสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ เก้าสิบวันนี่ก็คือ สามเดือนนะคะ สามเดือนเลยที่เขาจะปลดล็อกให้เรานะคะ อันนี้เราสามารถไปเปิดเพจใหม่ดีกว่านะคะ เราสามารถไปลงคลิป ไปเปิดการสร้างรายได้ ของเรานะคะ เปิดใหม่ทำเพจ เราไปเราสามารถทำเพจได้แล้วก็เปิดเฟซแต่ว่าเฟซส่วนตัวของเรานะคะ ถ้าเราเปิดใหม่ ภายใน สามสิบวันเรายังไม่สามารถกดเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ ต้อง สามสิบวันเต็มนะคะสำหรับเฟซส่วนตัวนะ ถ้าเราไปเปิดใหม่นะคะ แต่ว่า ถ้าเราเปิดใหม่เราสามารถ ลงคลิปเรียว ลงคลิปสั้น ไลฟ์สดได้ค่ะ เพราะเมื่อถึงเวลาครบกำหนด สามสิบวันนะคะ เราจะสามารถเปิดสร้างรายได้และเฟซจะย้อนย้อนไปคิดรวมให้เราหมดเลยนะคะ เราสามารถทำทำรอไว้เลยนะคะทำรอไว้ได้เลย อันนี้คือข้อดีนะคะ ข้อดีของการสร้างรายได้จาก Facebook คือ Facebook เขาย้อนไปนับทุกคลิปให้เรานะคะ ที่ไม่ผิดกฎไม่ผิดลิขสิทธิ์ของเขาที่เขาตั้งไว้นะคะ ไม่ผิดกฎมาตรฐานชุมชนของเขานะคะ นี่คือข้อดีของเฟซนะคะ แล้วก็ เพจเพจก็สามารถสร้างได้เลยนะคะ แล้วก็ อ่าเพจอาจจะมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนนะคะ ถ้ามองถ้าเราจะมองตรงนี้มันจะท้อค่ะ เราเราก็ทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เราไม่ท้อเนาะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ พอเราลงคลิป ขออภัยค่ะ <laughs> พอเราลงคลิปเสร็จแล้ว พอเราลงคลิปเสร็จแล้วเราก็ไปตามเพื่อนนะคะ ไปตามผู้ติดตามของเรานะคะ ตามสเต็ปและเทคนิคของเรานะคะ ตามเพื่อนตามผู้ติดตามมาดูคลิปของเรานะคะ โดยการที่เราเข้าไปดูคลิปให้เพื่อนไปหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนนะคะ ไปหน้าโปรไฟล์ของผู้ติดตาม ไปดูคลิป ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นนะคะทำอะไรทำกับข้าว น่ากินจังเลย น่าอร่อยจังเลยนะคะ เราก็ไปคอมเมนต์เสร็จแล้วเราก็กดถูกใจ กดถูกใจเสร็จแล้วเราก็กดติดตามนะคะ นี่คือหลักการนะคะทำให้ถูกต้องนะคะสำหรับการไปติดตามกันนะคะ การไปเปิดการมองเห็นนะคะ การไปให้กำลังใจสำหรับผู้ติดตามของเรานะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกมาจากคลิปนั้น เราก็ดูคลิปให้เพื่อนสักห้าคลิปสิบคลิปก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคลิปของเพื่อนๆที่เพื่อนๆทำก็คือน่าสนใจทุกๆคลิปนะคะ เราเข้าไปดูแล้วว่ามันยิ้มยิ้มกันทุกคนค่ะ น่ารักทำทำคอนเทนต์ออกมาได้น่ารักมากเลยนะคะ นี่คือการไปตามกันไปเห็นคอนเทนต์ของเพื่อนๆก็คือมีกำลังใจนะคะ ไปติดตามกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่าเราก็ทำแบบนี้เป็นสเต็ปของเรานะคะ ก็คืออยากจะมาแนะนำว่าให้เราไปสำหรับคนขออภัยนะคะสำหรับคนที่โดนปิดการสร้างรายได้ ให้ไปเปิดเพจ หรือเปิดเฟซส่วนตัวไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำรอค่ะ เพราะว่า เก้าสิบ วันเนี่ยมากพอที่เราจะไปสร้างรายได้ได้อีกเพจหนึ่งเฟซหนึ่งได้เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะปลดบล็อกให้เรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำนะคะ ลอง